จ๊ะเอ๋
Hello everybody สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好 又見到我金婆婆啦，又係時間食嘅，時間食先至見到金婆婆，ถึงเวลากินก็จะมาพ้อกันคือเก่ากับแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อจ้า มื้อนี้หิวแฮง หิวแฮงเลยจ้า มาขอกินน้ำก่อนเด้อ หิวข้าวจ้า หน้ามืดตาลายเลยเด้อพี่น้อง เมื่อเช้ากินนมไปสองกล่องแล้วหิวจัด เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว เมื่อเช้าไม่ได้กินอาหารเช้า โอ้ย ฉันเมื่อยเพลียไปหมดเลยเนี่ย มาเด้อจ้า วันนี้กินผัดมาม่าจ้า โอ้ย เมื่อยหลาย Come on everyone, come to join with me today. Have fried noodle. ผัดมาม่าจ้า โมโม ฮบน้องคะเนีย กินด้วยกันจ้า โอ้ ฉันเมื่อยเพลียไปหมดเลย เดี๋ยวฉันไปดมยาก่อนเด้อ ไม่ไหวจะเป็นลม ฉันเมื่อยเพลีย ฉันหิวจัด ฉันดมยาก่อน คนแก่ก็งี้แหละ ร่างกายฉันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ดมยาสักพักหนึ่งก่อน โอ้ย 問藥油先，有啲軟賴賴同埋冇氣力嘅啊。今朝冇食早餐啊，所以又肚餓得滯，肚餓得滯啦，軟賴賴咁冇氣冇力咁樣啦，มากินเด้อจ้าพี่น้องมา มาเด้อ มาเด้อ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยดีมา 4-5 วันแล้ว รู้สึกมันเมื่อยเพลีย มันน้ำตาลมันไม่พอ น้ำตาล ฉันขาดน้ำตาล เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันน่ะ รู้สึกว่าฉันผอมลงนิดนึง เนี่ย เสื้อน่ะ เสื้อมันหลวมลงเนี่ย เสื้อตรงคอเนี่ย เมื่อก่อนฉันใส่เสื้อแล้วมันจะคับใช่ไหมล่ะ มันจะคับพอดีตัวใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้เนี่ย คอฉันเริ่มยาวขึ้นลงหน่อย คอฉันเริ่มยาวเนี่ย มันเริ่มน้ำหนักเพิ่งค่อยๆลดลงจ้ะ น้ำหนักลดลง เพราะว่าเบาแป้งลงหน่อย ไม่ค่อยกินแป้ง ทีนี้มันก็ขาดน้ำตาล เออ มันเป็นความดันต่ำ ถึงได้ว่า คนที่เป็นความดันต่ำเนี่ยนะจะลดน้ำหนักได้มันยาก มันยาก เพราะว่าถ้าเกิดน้ำหนักเราลงเนี่ย น้ำตาลเราก็จะไม่พอจะไม่ได้มือไม้สั่นไม่มีแรงหายใจไม่ออกมันเป็นแบบนี้ ทีนี้มันต้องค่อยๆลดค่อยๆค่อยๆไปมันจะรีบด่วนไม่ได้มันจะเร่งด่วนไม่ได้ ถ้าอย่างฉันสมัยสาวๆแต่ก่อนนะ ฉันลดน้ำหนักอะแค่เดือนเดียวแค่เดือนเดียว2 เดือนนะฉันลดได้แล้วล่ะ จากเมื่อแต่ก่อนเนี่ยน้ำหนัก55 กิโลใช่ไหมล่ะอย่างอ้วนจัดใช่ไหมล่ะ55 กิโล ฉันลดเต็มที่นะเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยฉันลดเหลือ40 กิโลอ่ะ แซ่บ อร่อย 今日食嗰啲炒公仔麵，好好味啊！呢個炒法咧，公仔麵落好多嘢㗎嚇，唔得落乜嘢咧？落呢個落蒜頭啦，落嗰啲芽菜啦，落嗰啲係咪叫咗椰菜？落椰菜、芽菜，落紅蘿蔔絲，落蔥，落蛋絲落去，所以炒嚟上嚟咧就好好食噶，大家。好好食噶，อร่อย ฉันผัดแบบนี้อร่อย ตามมันนอกนะผัดขายได้นะผัดมาม่านะ ยังไม่ค่อยมีใครทำขายนะถ้าฉันอยู่เมืองนอกบ้านนอกนะ ฉันอยู่แถวชนบทอยู่บ้านนอกอยู่บ้านฉันอะ ฉันจะทำง่ายๆผัดมาม่ากินนะผัดมาม่าฉันจะขายจานละ20ผัดมาม่าใส่ไข่เฉยๆแล้วก็ใส่ผักนี่นะฉันจะขายจานละ20ถ้าฉันทำมานะมันขายได้ตามอยู่บ้านนอกนะทำให้เด็กๆกินเนาะ เนี่ยผัดอย่างเงี้ยเด็กๆมันชอบกิน ไข่ก็มีผักก็มีใช่ไหมล่ะ บำรุงเนี่ยกินเข้าไปแล้วมีประโยชน์ ไม่ใช่ว่าจะผัดมาม่าเปล่าๆซะที่ไหนล่ะฉันใส่งาไปด้วยฉันใส่งาคั่วไปด้วยนะ ใส่งาไปด้วยพี่น้อง ใส่งาไปด้วยแล้วมันอร่อยมันเหมือนผัดเหมือนญี่ปุ่น อร่อยมากเลยนะ 好味啊！落嗰啲芝麻粉落去，落啲芝麻落去，唔係芝麻粉，落嗰啲芝麻落去少少糠咗芝麻落放落去，就好又好香又好食啦。個味道又似嗰啲日本炒麵啊，個味道好好食，อร่อยจ้ะ แซ่บ Come to eat with me, everyone. Come on. Fried noodle, very delicious. I'm very hungry. จะกินไวหลาย เดี๋ยวจะน็อกซะก่อน <laughs> หิวจัดไง แซ่บแซ่บ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้ลูกสาวฉันกิน ผัดมาม่า เดี๋ยวฉันจะไปต้องซื้องาละ งาหมด ไปซื้องามาคั่วไว้ คั่วงาไว้ใส่กระปุก เวลาไว้ทำกับข้าว บางทีฉันทำอาหารเกาหลีอ่ะ พวกยำผักอ่ะ ฉันก็ใส่งาเข้าไป ที่บ้านฉันนะบางทีกินอาหารเกาหลีจ้ะ ไอ้พวกยำผักอะไรก็แล้วแต่ ฉันจะทำเอง ไอ้พวกถั่วงอกอ่ะ ยำถั่วงอกอ่ะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยกินนะ ดมยาให้ก่อน <laughs> กินไปก็ดมยาไป จะหายใจไม่ทันนะพี่น้อง มันเมื่อย 唞唔切氣啊，軟得嚟啊個人。
โอ้ย ค่อยมีแฮงหน่อย 唔夠氣啊！如果天氣差咧，我係唔舒服噶。如果或者啊開冷氣開得耐咗啊，焗啊啲空氣咧，唔冇啲通唔到啲空氣咧，我會唔舒服嘅。同埋焗嘅係好焗嘅地方咧，冇空氣咧，我就會暈噶啦。ฉันอยู่ที่อึดอัดไม่ได้ ถ้าไม่มีอากาศระบายอากาศนะฉันอยู่ไม่ได้ ฉันมีโรคประจำตัว อย่างเปิดแอร์เนี่ยเปิดนานไม่ได้ เพราะว่าอากาศมันไม่ระบายไง อากาศข้างนอกมันไม่ คือมันไม่ถ่ายเท ทีนี้ฉันก็เวียนหัว ฉันก็เมื่อย ฉันก็เพลีย ฉันจะเป็นลม ถ้าเปิดแอร์นานๆ ถ้าว่าไม่เปิดแอร์เลยก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันต้องมีอากาศถ่ายเท มันต้องมีอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะ ถ้าฉันอยู่แบบอบอ้าวเนี่ย ฉันจะเป็นลม ฉันไม่ได้ อาการฉันน่ะ มันจะกำเริบ พยายามให้ตัวเองแบบว่า เดี๋ยวนี้ฉันน่ะไม่ออกกำลังกายมาครึ่งปีแล้ว เป็นเพราะว่าอากาศมันร้อนอ่ะ เริ่มตั้งอากาศร้อนมาแล้ว ฉันไม่ออกกำลังกาย เป็นเพราะว่า ไปออกกำลังกายแล้วเหงื่อมันออก ทีนี้มันก็จะเหนื่อย ทีนี้มันก็จะเวียนหัว มันก็จะมีอาการกลัวอาการมันกำเริบจ้ะ ฉันเลยไม่ออกกำลังกาย พยายามลดน้ำหนักก็พยายามกินข้าวน้อยหน่อย กินอะไรก็แล้วแต่กินให้น้อยหน่อย บางทีอะฉันทำกับข้าวกินเนี่ย อย่างกินให้ดูเงี้ย ฉันทำแล้วฉันก็กินสองมื้ออย่างเงี้ย ฉันไม่กินมื้อเดียวอ่ะ สำหรับมันเยอะเกิน แบ่งไว้กินสองมื้อ เนี่ยเดี๋ยวฉันกินสักไม่กี่คำเดี๋ยวฉันก็เก็บไว้กินอีกแล้ว อร่อยมากใส่ถั่วงอกเข้าไป อร่อยอร่อย 放啲芽菜落去炒啦，一齊嗰啲粉咧好好食啊！嗱啲蛋絲落去，好好食。
咁樣食啊，都有營養㗎，又有蛋啦，又有菜啦，係咪啊？嗯，好食，อร่อยแซ่บ กินน้ำก่อน ขอดมยาอีกสักหน่อยนึง ชักไม่ไหว โอ้ย กินช้าๆหน่อย กินช้าๆหน่อย โอ้ย หายใจบ่ทัน <laughs> มันหายใจบ่ทัน โอ้ย กินน้ำเข้าไปค่อยยังชั่ว กินน้ำเยอะๆ วันหนึ่งอะฉันกินน้ำเป็นลิตร น้ำน่ะฉันกินเยอะมากเลย เข้าแต่ห้องน้ำอยู่นั่นแหละ ฉันกินเสร็จแล้วฉันจะไปทำอะไร ฉันกินเสร็จแล้วฉันจะไปเตรียมกับข้าว ฉันจะไปหมักไก่ ฉันทำไก่นึ่ง เย็นนี้ฉันทำไก่นึ่งให้ผัวฉันกิน เดี๋ยวฉันจะไปหมักไก่ หมักไก่เอาแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเย็นนี้เอาออกมานึ่ง กินแล้วก็อร่อยพี่น้องเอ้ย มันไม่มีที่กินอะไรไม่อร่อย <laughs> นอกจากไปซื้อเข้ามาแล้วกินไม่อร่อย กินไม่กี่คำก็ทิ้ง ทำเองนะมันแซ่บ วันนี้ดีหน่อย ทำท่าฝนจะตกดันไม่ตกแล้ว ไม่ตกแล้วทีนี้มันก็ร้อนอบอ้าวเลยทีเนี้ย วันนี้ฉันตื่นแต่เช้าทำงานบ้าน ทำอะไรต่ออะไรซักผ้าแต่เช้าเลยนะ ซักผ้าตั้งแต่6 โมง <laughs> ฉันตื่นตี 5:30 <laughs> ซักผ้า6 โมง ทำอะไรไส้เสร็จสับเรียบร้อยจะได้มีเวลาพักผ่อนพี่น้อง กินบะหมี่หมดแล้วเหลือแต่ผัก ไม่ต้องเก็บไว้กินแล้ว กินหมดแล้ว ฉันหิวนะวันเนี้ย จานหนึ่งก็เลยจะกินหมด เอากินหมดได้เลย ไม่เก็บไปกินแล้ว กินแค่นี้ ดมยาก่อน เดี๋ยวดมยาก่อนเด้อ ล่ะ สำหรับใครที่วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดละกัน ปิ้งก่อสร้างอย่าจุกเลยสร้างอย่าไฟหล่อละฮะ วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนก็จะขอลาไปก่อนเด้อจ้ะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า แต่อย่าจอยกินนะตายก้าฮะ โอ้ยกำละ ไปแล้วจ้า แค่นี้จ้า บ๊ายบายจ้า